สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแอมนะคะ กับเพจที่ดีมีตังนะคะ ที่ดินสวยราคาถูกค่ะ ตอนนี้นะคะแอมยืนอยู่ที่ท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำส่วนตัวของหมู่บ้านกรรณสูตรริเวอร์วิวนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ แล้วก็โครงการของเราจะอยู่ทางด้านโน้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะมาอัปเดตแปลงนะคะ1แปลงภายในโครงการนะคะ กับแปลงหน้าโครงการอีก1แปลงนะคะ รวมทั้งสิ้น2แปลงนะคะ กับโครงการกรรณสูตรค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่แปลง L21 นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาเข้าไปชมกันเลยค่ะ
แปลงนี้นะคะ L21 ค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 154.8 ตารางวานะคะ ราคา 15,000 บาทต่อตารางวาค่ะ ตรงนี้นะคะน้ำไฟพร้อมนะคะ ถนนหนทางดีมากนะคะ ไม่ไกลจากย่านความเจริญ ไม่แออัดนะคะ อีกทั้งนะคะเรายังสามารถเข้าใช้พื้นที่ส่วนกลางในโครงการที่มีเนื้อที่กว่า 10 ไร่ค่ะ ที่นี่นะคะติดแม่น้ำท่าจีนนะคะ มีท่าเรือส่วนตัว เราสามารถขึ้นลงเรือที่โครงการในหมู่บ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะแอมยืนอยู่ที่แปลง X02 นะคะ แปลงนี้นะคะอยู่หน้าโครงการกรรณสูตรริเวอร์วิวนะคะ ติดกับถนนโยธาธิการเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาเข้าชมแปลงกันค่ะ
แปลง X02 ค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่หน้าโครงการเลยค่ะ เนื้อที่ 946 ตารางวา ที่ตรงนี้นะคะติดถนนโยธาธิการเลยนะคะ ที่หน้าแปลงเนี่ยลาดยาง 2 เลนนะคะ ที่นี่นะคะเหมาะมากสำหรับทำบ้านพักนะคะ home office สำนักงาน หรือท่านใดนะคะที่จะอยากทำเป็นบ้านเช่าบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ หากท่านใดนะคะสนใจติดต่อนะคะเพจที่ดีมีตังนะคะ ที่ดินสวยราคาถูกได้ทุกช่องทางเลยค่ะ